สวัสดีค่ะ ชื่อมินตรากุ๊กไก่นะคะ
ครับวันนี้คุณกุ๊กไก่มาเรียนสักคิ้วใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เรียนสักคิ้วนี่มีเรียนกับครูท่านใดบ้างครับ
ก็เรียนกับครูกาแล้วก็ครูนิดค่ะ
ครูการกับครูนิสอนเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห สนุกมากค่ะ เฮฮาปาร์ตี้เป็นกันเองมากค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างฮะ
อืมมีความเพียบพร้อมของเพื่อน
ครับ
ของคุณครูสอนได้เข้าใจ มีหลักเกณฑ์ดีมากเลยค่ะ เข้าใจง่ายไม่ยากเลย
แล้วคุณกุ๊กไก่นี่เอ่อเรียนไว้เอ่อเพื่อใช้เป็นประกอบวิชาชีพหรือจะเปิดร้านครับ
อ๋อแน่นอนค่ะ เปิดร้านค่ะ มีแผนว่าจะย้ายไปอยู่เดนมาร์กอะค่ะ
อ๋อย้ายไปอยู่เดนมาร์กแล้วก็ไปเปิดร้านที่นู่นใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับอ่าสุดท้ายนี้นะฮะอยากให้คุณกุ๊กไก่ช่วยฝากถึงผู้ที่สนใจอยากเรียนสักคิ้วกับสถาบันเราหน่อยครับ
ก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ตอนเนี้ยอาอาชีพในการสักคิ้วหรือว่าอะไรแล้วแต่ที่เนี่ยเป็นศูนย์รวมคือมีหลายแขนงมากเลยในการนวดสักตัวสักคิ้ว
ครับ
คือทุกอย่างเลยอะค่ะแล้วแต่คุณเลือกเลยว่าคุณอยากไปทางแนวแบบไหนแต่ว่าอาชีพแบบนี้นะคะมันเป็นอาชีพที่ใช้เวลาในการฝึกฝนก็จริงอะค่ะแต่ว่ามันก็มีความ
ครับ
อ่าความชอบในตัวเองแล้วก็เป็นการประกอบอาชีพไปต่อยอดให้กับเปิดร้านหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่อะค่ะคือมันคุ้มค่าค่ะที่จะมาเรียน
ครับผม ครับผมทุนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่เสียไม่เสียหลายแน่นอนค่ะ
ครับผม
อันนี้ confirm
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณกุ๊กไก่มากนะครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ับ
แล้วเจอกันค่ะ